ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะวันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาดูน้ำนะคะเพราะช่วงนี้ฝนตกและตกติดต่อกันหลายวันมากตกทุกวันเลยค่ะตกทั้งวัน เรามาดูน้ำหน้าท่าหน้าท่าก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะว่าบ้านยายแมวอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆน้ำไหลแรงแล้วก็ขึ้นเยอะมากนะคะเพื่อนๆ กลัวมากเลยค่ะว่าปีนี้น้ำท่าเยอะ บ้านจะท่วมค่ะ เพื่อนๆดูไว้เลยนะคะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะใครอยู่ใกล้แม่น้ำก็ให้ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะพาชม หน้าท่าที่อยู่ใกล้บ้านยายแมวนะคะว่าขึ้นมากขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูน้ำหน้าท่ากันนะคะ น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ ใครติดน้ำติดหน้าท่าก็เฝ้าระวังกันด้วยนะคะ ดูฝั่งนู้นสิคะนี่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อีกประมาณสองเมตรสองสามเมตรค่ะ ก็จะท่วมแล้วนะคะถ้าฝนยังตกอย่างนี้ทุกวันนะคะเพื่อนๆมีโอกาสค่ะไม่เหลือค่ะ ท่วมหนักเหมือนเดิมนะคะ ถ้าท่วมบ้านก็ประมาณสองเมตรอะค่ะ ก็จะมีช่วงนู้นนะคะเขากำลังทำเขื่อนค่ะ เขื่อนหน้าท่านะคะแต่ยังไม่ถึงช่วงนี้ ก็อาจจะสามารถกันน้ำได้นะคะเพื่อนๆ แต่มันจะอาจจะมีรอยรั่วบ้าง อาจจะเข้าท่วมได้ ปกติถ้าไม่มีน้ำเยอะน้ำก็จะแห้งจนเห็นพื้นดินเลยค่ะ แต่นี้มันขึ้นสูงมากเลยค่ะ ถ้าฝนยังไม่หยุดตกอาจจะมีโอกาสท่วมนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และถ้าน้ำขึ้นยังไง เดี๋ยวเดียวแมวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ